ฝนตกลิ้นออกมาย่างหน้าบ้านพี่น้อง ย่างมาเบิ่งดอกไม้กัน แต่ลิโตนบ่บานจักเที่ยพี่น้องเดี๋ยวก็หิมะมาเดี๋ยวก็หิมะมา อืม ข้อยก็ปวดดังจนว่า ไข้แล้วไข้อีกไข้แล้วไข้อีกพี่น้องเอ้ย นี่มันแม่นต้นอีหยังนอนงามๆเนี่ย โบตันติพี่น้อง หรือว่าอีหยัง โอ้แม่อีหลี มันใช่สิโบตันนั่นล่ะโอ้ยงามเด้นี่ พ่อใหญ่นั่นเผา เผาเขานะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นต้นดอกไม้เนาะ นี่ต้นดอกไม้เบิดพุ่นน่ะ อยู่ในเบื้องนี่บ่เผาไปตั้งหลายยังได้พี่น้องอืม มันก็สิบานยามใดก็บ่ได้บานพี่น้องเอ้ยมันอัน อันนั้นหิมะมาตกใส่เนาะ พี่เดียว สีเหลืองโอ้บานเนี่ยซุ่มบานเนี่ยก็มีจักหน่อยแล้วโอ้ยอย่าตกมาอีกเด้อหิมะเนี่ยข่อยสิเป็นลมเด้เนี่ย รุ่นรุ่นว่าสันได้พี่น้องเขาก็ชะงักเนาะ เดี๋ยวหิมะมา แล้วว่ามันมันมันก็ยุบไปไว้ได้พี่น้องหิมะมาสองมือ บัดนี้มือต่อมา แดดหายวับไปเด้ ก็จังสี่ตัวละเปลี่ยนแปลงไว้โพดบึบวับบึบวับข่อยก็ตามนำบ่ทันพี่น้องจังว่าคนป่วยน่ะ มันก็โพดไปเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะดอกอันบัวดินข่อยก็ปึ้ม ปงจนยุบเบิดอ่ะ แต่อันฝนมันอันหิมะอันมาถมเนาะ ตอนหิมะมาข่อยสุมใส่นี่แล้วเนี่ย อืมนี่ก็โบตันตัวนึง เอ้ยอยู่บ้านหลังเก่าเขาคือบ่อัน อันนี้ว่าโบตัน เขายังต้นใหญ่เขาบ่เห็นอัน หยบเลยเด้บัดนี้โอ้โอ้โอ้ อันนี้ทิวลิปตัวนี้อืม ทิวลิปกำลังขึ้นเลยน้อง ขึ้นซ่าแท้ป่ะ มันค่าตั้งแต่น้ำหิมะนี่แหละพี่น้องอืม นี่บักแจกบักจอดมาพี่น้องมันห้องหลาย ห่างแม่บ่ได้วันนี้ฮ้องปานว่าคนติดกูคักๆเถอะหมานี่ก็เลย อ้ออันนี้ก็ ไอ้ม่วงจัดตัวนี้ อันนี้ม่วงแกม อันม่วงขาวอันนั้นม่วงขาว อืมอันนั้นม่วงอ่อนพูนแล้วก็สีเหลืองสีขะสีส้มก็มีพี่น้อง มันยุบไปแล้วเนาะอยู่คลิปเก่านะ อืมมาเบิ่งดอกดารารัตน์นี่พี่น้อง กินข้าวเฮากันแล้วพี่น้อง หกโมงแลง มันก็บ่ทันได้มืดนะพี่น้องเนาะเออก็ย่างเลาะ ย่างเลาะเอาขยะมาถิ่มเอาอันขยะพลาสเอาเขาเรียกอะไรไอ้ขวดอันโคกนะพี่น้องอืม ขนมาไว้หน้าบ้าน ก็ย่างเลาะไปนำมันนะพี่น้อง พุ่นน่ะเพื่อนบ้าน <coughs> ติดถนนพุ่น เสียงบักจอดห้องพี่น้องเอ้ย เป็นตานายบ่ ห้องน้ำแม่น่ะอย่าออกบ้านนะพี่น้องออกมาก็ออกบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าเลาะนี่มันบ่ทันได้มีอันนั้น ข่อยบ่ได้เฮ็ดหัวหมาออกแถวนี้บ่ได้ก็สิมันสิแล่นหนีเตลิดนะพี่น้อง นี่ล่ะทาแล้งนี่ล่ะสิได้เฮ็ดหัวพี่น้องตะกี้ก็หาค่าเฮ็ดแตะด้านหลังนะโอ้ยมันยากหลายพี่น้อง อืม มันกว้างโพดเฮ็ดบ่ไหวแหละข่อยก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องตามประสาข่อยพ่อใหญ่ก็บ่เฮ็ดซอยเนาะ โอ้ยเขาบ่ไปอันอันอันนี้นำเจ้าเด้อว่าซั่นหลายประโดดไผสิไปหาเฮ็ดว่าซั่นปล่อยโลดเดี๋ยวว่าซั่นโอ้ พ่อเฒ่าอันนี้เนาะ เฮาก็อยากให้มันเป็นสัดเป็นส่วนเนาะ อือ อันใดเป็นอันของเฮาส่ำใดส่ำใดเฮาก็อยากให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะพี่น้อง ข้อยก็ไปเฮ็ดนั่นตั่ว เทิงข้อยก็อยากเห็นนั่นนะแบบว่า อันหม้องใดข้อยสิไปได้แหน่บ่ไปได้แหน่นะก็มันก็สำคัญเด้พี่น้องหัวแม่นบ่ อือ เฮาก็สิได้รู้ว่าเออตรงนั้นฉันสามารถเดิน ไปได้ถึงไหนมันบ่ได้ไปที่คนอื่นแม่นบ่ล่ะ บัดเที่ยเขาอันล่าสัตว์หั้นสิยิงใส่แตกนั่นแหละแม่นบ่ล่ะเออ เพราะว่าเขาล่าสัตว์อยู่นะพี่น้องแต่ก็ล่าเป็นยามดอกแต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดห้างอันดักสัตว์ไว้น่ะ มันก็บ่ได้อยู่ที่ข้อยดอกว่า แต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันน่ะนะ พี่ดีเอ้ย พี่ดี อืมต้นอะไรนี่สวยจังเลยนี่เบิ่งดู ต้นอะไรนี่ก็สวยจัง ไปนานๆเนี่ย ทิวลิปโอ้ ทิวลิปกำลังขึ้นพี่น้อง ใบยาวๆเขียวๆนะ สิเฮ็ดจั่งใดน้อหม้องนี้สิตกแต่งหั้นนะพี่น้อง สิขุดเป็นอันนั้นเด้เนี่ย ข้อยสิขุดเป็นแอ่งแต่หม้องนี้พี่น้องข้อยสิเฮ็ดอันนั้น ข้อยสิเฮ็ดหม้อง ให้สัตว์มากินน้ำหั้นนะพี่น้องอืม พุ่นละหม้องอันข้อยสิปลูกบักถั่วข้อยพี่น้องพุ่น พุ่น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 หม้องนั้น บักถั่วบักแตงก็สิมาปลูกเลาะนี่แหละพี่น้องนี่เดินนี่ กินข้าวลงไปคือเก็บใส่แน่เลยเนาะบัดนี้โอ้ พ่อใหญ่นั่นเฮียงว่าเจ้าอย่ามาหากินอิหยังไปทั่วเด้อว่าซั่นเนาะ เพิ่นว่า อันมาหาเก็บผักอิหยังกินไปทั่วเด้อว่าซั่นเนาะ เออฉันก็กินอันตามที่ฉันเคยกินนั่นล่ะอัน หวานสิงตอกสิงโตอิหยังหันก็ว่าไป เฮ้ยไปหากินหลายอันเจ้าสิกินหยังข้อยสิซื้อมาให้ว่าซั่นเนาะ เอาข้อยก็อยากเนาะพี่น้องหมู่เขาเจ้ากินก็ ยังกินข้อยก็เอามากินมันอ่อมแซ่บนะ มันขมคือผักแก่นขมหั้นนะพี่น้อง อืม คือปวดท้องม้วนท้องบ่ได้เนาะบัด บ่ถึกธาตุบ่หรือเป็นหยังหรือปวดขี้ปวดตดบ่พี่น้อง อืมถ่ายไปจักหน่อยก่อนเด้ออือขอประทานอภัยเด้อ อืม คิดหยังได้ก็เว้าไปโลดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม อย่าถือสาข้อยเด้อตามประสานั่นล่ะอืม พุ่นน่ะนกอิหยังฮ้องจิ้ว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 อยู่พุ่น แสดงว่าระบบย่อยอันตัวนี้เนาะ ย่างออกกำลังกาย อืมให้มันย่อยนะพี่น้อง แต่เก่าบอกกินแล้วค่อยนอนโลดเด้พี่น้อง นอนแอะโลดหั้นนะอืม อันนี้ก็ได้ย่างจักหน่อย จิ้วๆยังก็เว้นก็เฮ็ดงานพี่น้อง อืมเฮ็ดงานถาพ่อใหญ่หั้นนะเออ เช็คของอีหยังของเพิ่นน่ะนะพี่น้อง มันต้องเบิ่งในออนไลน์ตลอดเวลานะ อืมก็เลยแบบเออว่างแน่ก็ค่อยสิได้ไปหาหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอประทานอภัยนะช่วงนี้ หรือว่าสิตลอดไปก็บ่จักที่แรกว่าสิอั่น อัน ว่าสิปิดคอมเมนต์แล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆอั่น คิดฮอดหมู่จั่งสิไปหั้นนะ แต่ว่าหั้น ก็สงสารหมู่ที่เขาเจ้ามาหาอันตลอดเนาะหมู่กันที่ที่แสนดีนะเพื่อนที่แสนดีก็มีนะพี่น้องเออก็เลยเปิดไว้ซะมันก็บ่หลายคนดอกเนาะพี่น้อง หกเจ็ดคนพอได้ตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะอืม มันได้เฮ็ดแล้วนะพี่น้องได้สร้างรายได้ได้แล้วเนาะ อืมได้เงินมาใส่แล้วก็อืม บัดนี้มันก็อีกสิโดนพุ่นล่ะพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าเงิน มันขึ้นขึ้นลงลงหั้นนะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นหลายเด้พี่น้อง ส่วนสิได้เทื่อละดอลลาร์เด้อพี่น้อง <laughs> ยอดวิวหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดไปตามประสาแหละพี่น้องอืม อืม เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง